สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นวันเสาร์นะคะใส่เสื้อสีครามนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้อากาศไม่โปร่งไม่โล่งเท่าไหร่นะคะ เพราะฝนตกนะคะวรดาก็พยายามจะมาอัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ หากท่านใดสนใจสินค้าอะไรก็ทักทายกันเข้ามานะคะวรดาก็ทำด้วยความภาคเพียรนะคะ แต่ละวันให้พ่อแม่พี่น้องได้สินค้าดีๆงามๆนะคะ ในคลิปนี้เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเนาะฝนก็จะตกมาอีกแล้ววรดามีผ้าคลุมไหล่นะคะ สวยงามแท้แน่นอนสวยจริงๆทุกผืนนะคะ มาใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ผ้าคลุมไหล่นะคะ ผ้าคลุมไหล่ เอ เอ พรีเมียมเนาะวรดาก็จะมาลดหลั่นให้พ่อแม่พี่น้องในราคาเดิมนะคะ ราคาเดิมผืนละห้าร้อยแปดสิบพร้อมกล่องหกร้อยบาทนะคะ หากท่านใดสนใจกล่องก็ทักทายเอาไปเซ็ตมาได้นะคะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาวรดาจะยกเลยนะคะ สวยค่ะ ทุกผืนมาใหม่หมดเลยนะคะ เพิ่งมาเมื่อเช้านี้นะคะนี่ค่ะให้พ่อแม่พี่น้องดูดีๆนะคะ ผ้าคลุมไหล่นะคะ ผ้าคลุมไหล่สวยนะคะ ผ้าคลุมไหล่สวยนะคะ เอ เอ นะคะ ตัวนี้ เอ เอ นะคะ เอ เอ ผ้าสวยงามแท้แน่นอนนะคะ ผ้าคลุมไหล่ เอ เอ นะคะ ตัวนี้นะคะ สีขาวเข้มนะคะ สวยแท้แน่นอนทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ สวยค่ะวรดาจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ เพียงผืนนี้ห้าร้อยแปดสิบบาท number หนึ่งนะคะ มีลายละผืนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ ลายละผืนนะคะ แล้วก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะ หากท่านที่จองลายกุหลาบไว้กับวรดานะคะ มีมาผืนหนึ่งนะคะ ผืนละหกร้อยนะคะ ลายกุหลาบแต่เป็นสีส้มเดี๋ยววรดาจะยกให้ท่านต่อไปนะคะ อันนี้ขอยกตัวนี้ก่อนนะคะ คือ number หนึ่งห้าร้อยแปดสิบนะคะ ถ้าท่านเอาเป็นเซตนะคะ พร้อมกล่องก็หกร้อยปกติกล่องแล้วกล่องสามสิบบาทเนาะแต่เราก็ลดให้ท่านไปอีกสิบบาท เห็นไหมคะสวยงามแท้แน่นอนนะคะ เพียงห้าร้อยแปดสิบทั้งใหญ่ทั้งยาวสีครามเข้มสวยแท้แน่นอนนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังลงมานะคะ แต่วรดาก็จะทำให้พ่อแม่พี่น้องได้สินค้าดีๆสวยๆในวันนี้วันเสาร์นะคะนี่ค่ะสวยแท้แน่นอนงามจริงๆสีเหลืองนะคะ ตัวนี้สีเหลือง สีเหลืองสวยงามมีผืนเดียวเช่นกันนะคะ number สองนะคะวรดาก็จะจัดโปรให้ท่านนะคะ ในราคาเพียงห้าร้อยแปดสิบนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทักเข้ามานะคะ สินค้าดี สินค้าจริง สินค้าสวย สินค้าเกรด เอ นะคะ ลายลูกแก้วย้อมครามแท้ของสกลนครนะคะ ท่านไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าครามมันจะร่วงออกมันจะหล่นนะคะ เป็นครามแท้นะคะ เป็นครามธรรมชาติ แต่น้ำครามก็จะออกนิดหนึ่งเป็นเรื่องปกตินะคะนี่ค่ะ สวยค่ะห้าร้อยแปดสิบเท่านั้นนะคะ ต่อมาก็เป็น number สามนะคะลายนี้ก็สวยนะคะมีผืนเดียวหากท่านต้องการก็ทักทายกันเข้ามาเห็นไหมคะสวยแท้แน่นอนงามทุกผืนนะคะสินค้าของเรางามจริงๆนะคะทุกผืนสวยนะคะ ห้าร้อยแปดสิบนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ห้าร้อยแปดสิบสวยแท้แน่นอนนะคะวันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะห้าร้อยแปดสิบทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะห้าร้อยแปดสิบนะคะ number สามนะคะท่านดูลายดีๆนะคะสวยงามแท้แน่นอนเลยนะคะสวยจริงๆนะคะสวยงามจริงๆนะคะเพียงผืนนี้ห้าร้อยแปดสิบเท่านั้นหากท่านใดสนใจทักและเข้ามาได้เลยนะคะ ต่อมาเป็น number สี่นะคะ number สี่เป็นสีม่วงนะคะตัวนี้ม่วงอ่อนนะคะแต่สวยนะคะสไลด์สามทีโทนให้ท่านดูดีๆนะคะแต่ละลายแต่ละผืนสวยงามมากนะคะผ้าคลุมไหล่มาใหม่เลยนะคะในล็อตนี้นะคะในล็อตนี้สวยมากนะคะสวยมากสวยทุกผืนนะคะหากท่านต้องการไปฝากไปต้อนท่านจะเอาไปเซ็ตพร้อมกล่องก็หกร้อยบาทนะคะหรือท่านมีผ้าอยู่แล้วท่านจะซื้อไปเพิ่มเติมก็ได้นะคะกล่องละสามสิบบาทนะคะเราจัดโปรเพียงราคาต้นทุนนะคะกล่องละสามสิบบาทกล่องใหญ่นะคะ นี่ค่ะสวยค่ะอันนี้สีม่วงสวยงามแท้แน่นอนนะคะหากท่านใดอยากเอาไปตัดเสื้อคลุมก็ได้หนึ่งตัวนะคะสวยค่ะตัดกระโปรงกางเกงก็ได้อย่างละหนึ่งตัวนะคะ ต่อมานี่มาเป็นสีส้มนะคะ ส้มแต่ส้มออกอิฐนะคะสวยค่ะส้มออกอิฐนะคะตัวนี้นะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะแต่ละลายท่านไม่ผิดหวังนะคะเพราะสินค้าของวรดาคัดเกรดมาเรียบร้อยนะคะคัดเกรดคัดผืนมาสวยงามมากนะคะจัดโปรเหมือนเดิมผืนละห้าร้อยแปดสิบถึงท่านไม่เอากล่องวรดาก็จะห่อถุงแก้วพร้อมโลโก้ผ้าคามให้ท่านอยู่แล้วนะคะห้าร้อยแปดสิบกติกาเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะโอนเงินก่อนเท่านั้นแล้วก็ค่าส่งรอบละห้าสิบบาทนะคะ คำว่ารอบท่านจะเอาสิบผืนก็ห้าสิบบาทเอาผืนเดียวก็ห้าสิบบาทนะคะเห็นไหมคะลายงามแท้แน่นอนเลยนะคะสวยค่ะ ต่อมาก็ไปอีกนะคะสีครามสไลด์ลายอ่ากำแพงเมืองจีนนะคะลายกำแพงเมืองจีนค่ะสวยนะคะ สวยงามแท้แน่นอนนะคะวันนี้ขอให้ท่านดูดีๆนะคะสินค้าของเราท่านดูลายนะคะลายยกช่อยกดอกสวยลายลูกแก้วนะคะลายยกช่อยกดอกลายลูกแก้วสวยทุกผืนนะคะอันนี้วรดายกให้ท่านเป็น number หกนะคะ number หกนะคะห้าร้อยแปดสิบท่านจะเอาพร้อมกล่องเป็นชุดก็หกร้อยบาทนะคะกล่องของเราก็คือกล่องแบบนี้นะคะนี่ค่ะกล่องของเราก็กล่องแบบนี้นะคะกล่องใบเดียวสามสิบบาทเราจัดโปรหกร้อยบาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องต้องการทักทายกันเข้ามาสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนำเสนอให้ท่านตรงหน้าปกทุกผืนนะคะ สวยงามค่ะลายลูกแก้วนะคะ ต่อมาก็เป็นอีกลายหนึ่งนะคะ ลายนี้ก็สวยนะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นลายเสียบนะคะ เป็นลายเสียบนะคะ อันนี้ส้มอมโอรสนะคะ ตัวนี้งาม ลายเสียบทำยากนะคะ ลายเสียบเห็นไหมคะ ลายเล็กนะคะ เรียกว่าเป็นลายเสียบนะคะ เห็นไหมคะ สวยค่ะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ ผืนละห้าร้อยแปดสิบนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าเราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะห้าร้อยแปดสิบวันนี้เรานำเสนอให้ท่านนะคะ ในราคามิตรภาพนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวันนี้เราจัดโปรให้เลยนะคะ วันนี้พิเศษเลยนะคะห้าร้อยแปดสิบเท่านั้น สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีตรงหน้าปกนะคะห้าร้อยแปดสิบหากท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามานะคะ ต่อมาอีกนะคะเป็น number แปดเนาะ number แปดสีครามเข้มนะคะ สีครามเข้มสไลด์สไลด์สามทีโทนท่านดูเลยดีนะคะ ท่านดูชัดๆนะคะ ว่าท่านชอบผืนไหนลายไหน ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ปกติอันนี้เรียกว่าหน้ากว้าง ดูไฟให้หน่อย หน้ากว้างแปดสิบยาวสองเมตร แต่อันนี้เกือบสามเมตรนะคะ ยาวกว่าอยู่แล้วนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านนะคะ คือห้าร้อยแปดสิบนะคะห้าร้อยแปดสิบเท่านั้น วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ ในราคามิตรภาพนะคะห้าร้อยแปดสิบเท่านั้น สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเราตรงหน้าปกทุกผืนทุกอันนะคะห้าร้อยแปดสิบนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ สวยแท้แน่นอนเลยนะคะ สวยนะคะ ต่อมาเป็น number เก้านะคะ number เก้านะคะ number เก้าอันนี้สวยค่ะ สวยลายเปลือกปูนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าลายขอบสีเดียวกันแต่คนละลายนะคะ ขอให้ท่านดูดีๆเห็นไหมคะ ตัวนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ เพียงห้าร้อยแปดสิบเช่นกันสวยค่ะ ดูลายนะคะ ลายงามละเอียดอ่อนนะคะ สวยผิวงามนะคะ number เก้านะคะ number เก้านะคะห้าร้อยแปดสิบแล้วพร้อมจัดโปรให้ท่านพร้อมกล่องหกร้อยบาทเท่านั้น หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทักเข้ามานะคะ พร้อมจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ พร้อมกล่องหกร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเราสวยตรงหน้าปก
เปิด เปิด
สวยตรงหน้าปกนะคะ
เปิดโอ้ย
แล้วเราก็มาอีกนะคะ อันนี้ขอบขาวนะคะ ขอบขาววันนี้
เปิดให้หน่อย
ยัง
เปิด
ขอบขาวของเราวันนี้นะคะ ได้ผืนเดียวนะคะ ได้ผืนเดียวนะคะ ได้ผืนเดียวเนี่ยค่ะ สวยลายงามนะคะ สวยลายงาม ได้ผืนเดียวนะคะ แต่แม่กี่ทอบอกอยู่ในกี่ยังมีอีกอยู่นะคะ แต่ไม่รู้จะเป็นลายไหนแต่ขอบขาวเหมือนกันนะคะ ของเราตรงหน้าปกนะคะ อันนี้ number สิบนะคะ number สิบห้าร้อยแปดสิบนะคะ หากท่านเอาพร้อมกล่องก็หกร้อยบาทนะคะ สวยค่ะ ขอบขาวทั้งใหญ่ทั้งยาวงามแท้แน่นอนเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเราตรงหน้าปกสินค้าของเราสวยนะคะ ห้าร้อยแปดสิบ เท่านั้นนะคะ วันนี้เรานำเสนอจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ ราคาพิเศษสวยสุดๆนะคะ สวยแท้แน่นอนเลยนะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นลายกุหลาบที่วรดาพูดไว้เมื่อก่อนแล้วนะคะ มี เอฟ ซี หลายท่านนะคะ ที่สั่งไว้เดี๋ยววรดาก็ขอยกไลฟ์ก่อนนะคะ หากท่านต้องการท่านทักเข้ามานะคะ เพราะเมื่อก่อนเป็นสีอ่าเป็นสีชมพูนะคะ เอฟ ซี ทักขอมา แต่วันนี้มันไม่มีมันได้สีส้มมาผืนเดียวนะคะ อันนี้เราก็จัดให้ราคาเดิมนะคะหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทสวยมีผืนเดียว ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะหกร้อยบาทเท่านั้น เป็น number สิบเอ็ดนะคะ number สิบเอ็ด สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายแท้แน่นอนเลยนะคะ number สิบเอ็ด วันนี้เราจัดโปรให้เลยนะคะหกร้อยบาทเฉพาะลายกุหลาบนะคะ หากท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อน หากท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ สวย number สิบเอ็ดนะคะ number สิบเอ็ด สวยแท้แน่นอนนะคะ จัดโปรให้สุดๆเลยนะคะ จัดโปรให้ท่านสุดๆเลยนะคะ เพียงหกร้อยบาทลายกุหลาบลายอื่นๆก็ ลายอื่นๆก็ห้าร้อยแปดสิบนะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านดูดีๆนะคะ ท่านอยากเอาไปฝากไปต้อนได้นะคะ ท่านอยากเอาไปฝากไปต้อนนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายตรงหน้าปกด้วยนะคะ หากท่านพอใจซื้อสินค้าอะไรท่านก็ทักทาย ท่านอยากได้หรือท่านสงสัยก็ทักทายมานะคะกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตากราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่อุดหนุนนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ มันตัดอีกแล้วได้